เจ้า ข้อยมาถามแบงก์ให้แล้ว เปิดได้นะ พวกเจ้าก็ซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพก็เปิดได้ปกติเนาะ มาเลยสาขา ทุกๆสาขา แต่ว่า
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวกราบสบายดีท่านผู้ชมหมดทุกคนเนาะทุกคนเนาะอ่าซึ่งเรื่องเก่าห้าก็แล้วไปเรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะคนเก่า <laughs> เรื่องเก่าแต่ว่าเป็นคนใหม่ทุกคนเนาะคนเก่าแล้วไปแล้วคนใหม่เข้ามาอีกเนาะก็แม่นอ่าคนลาวคือเก่าหั่นแหละทุกคนซึ่งแต่ว่าแตกต่างแต่ว่าคนลาวคนนี้เนาะบ่อาศัยอยู่ประเทศไทยแต่ว่าเพิ่นไปอาศัยอยู่มาเลเซียเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าบ่ได้อยู่โดนดอกมาเลเซียก็ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละทุกคนแต่ว่าเรื่องผู้เก่าหั่นเลี้ยวไปแม่นอันนั้นเพิ่นอาศัยอยู่ไทยหั่นสิบปลายปีอันนี้ก็อ่าเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นก็ย้อนว่าแนะนำเปิดบัญชีเนาะบัญชีธนาคารอยู่ประเทศไทยเพียงแต่ใช้พาสปอร์ตเท่านั้นก็สามารถเปิดบัญชีได้เนาะที่ว่าเรื่องเก่าแล้วไปหั่นน่ะบัดนี้เรื่องใหม่ต่อมาเนาะเรื่องใหม่ต่อมาคืออ่าเพิ่นแนะนำนี่แม่นอ่าบ่มีแต่พาสปอร์ตเนาะทุกคนเนาะตัวนี้เพิ่นแนะนำหั่นมีลายอยู่เนาะลายก็บ่ถูกเนาะบ่ถูกตามมันที่ว่าต้องอ่าสามารถเปิดได้หั่นน่ะเนาะอ่าซึ่งเรื่องราวมีอยู่ว่าเนาะทุกคนเนาะตัวนี้แม่นสาวลาวเนาะคนลาวเฮานี่แต่ไปอาศัยอยู่มาเลเซียเนาะเพิ่นหั่นได้ทำการเปิดบัญชีธนาคารเนาะอยู่ประเทศไทยอ่าแบบแบบง่ายที่สุดหั่นน่ะเนาะง่ายที่สุดหั่นน่ะมาเลเซียแต่ว่าเราเข้ามาประเทศไทยเนาะมามาเข้ามาเพื่อเปิดบัญชีเท่านั้นหั่นน่ะตามอันนี้แม่นเราเฮ็ดคลิปมารีวิวได้ทุกคนเนาะเราเฮ็ดคลิปมารีวิวซึ่งอ่าตัวนี้แม่นเราเปิดแม่นเป็นธนาคารสีเขียวทุกคนแต่ติ้งบ่ฮู้ว่าแม่นธนาคารหยังเนาะเพิ่นเอาขึ้นเนาะเอารูปขึ้นมันเป็นธนาคารสีเขียวอ่าเราบอกว่าบ่ยากเลยเนาะในการเปิดบัญชีอยู่ประเทศไทยหั้นนะเข้าไปธนาคารแล้วก็ถามพนักงานแล้วก็เปิดได้เลยเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมหั้นมีคือหนึ่งอ่าคือแม่นพาสปอร์ตเนาะหนึ่งพาสปอร์ตสองแม่นบัตรประชาชนทุกคนบัตรประชาชนเนาะแล้วก็สามแม่นเงินสดทุกคนสามอย่างเท่านั้นเนาะสามารถเปิดบัญชีอยู่ประเทศไทยได้หั้นนะทุกคนเนาะแต่ว่าเรื่องผู้เก่าหั้นแม่นอ่าเพียงแต่แต่ว่าผู้เก่าหั้นแม่นเพียงแต่ใส่พาสปอร์ตเนาะแต่ว่าผู้นี้แนะนำแม่นหนึ่งพาสปอร์ตสองมาบัตรประชาชนเนาะหรือว่าใบขับขี่หั้นนะทุกคนแล้วก็สามมาแม่นเงินสดต้องเตรียมไปหั้นนะเนาะเพิ่นบอกหั้นนะว่าอ่าในการเปิดบัญชีในครั้งนี้หั้นบ่ใช้เวลาโดนเนาะใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเนาะหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็อ่าได้ทั้งอ่าปึ้มบัญชีแล้วก็ได้ทั้งอันบัตร เอ ที เอ็ม เนาะทุกคนเนาะสมุดบัญชีหั้นนะปึ้มบัญชีหั้นนะเนาะแล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม อ่า ติ้งก็คิดอยู่ว่าบ่ว่ามันจะง่ายปานนั้นเนาะทุกคนเนาะอันนี้ติ้งก็บ่เคยเปิดแต่สำหรับตัวติ้งเนาะเท่าที่คิดอยู่เนาะว่ามันคงจะบ่ง่ายปานนั้นหั้นนะซ้ำแต่ขนาดเฮาอยู่ในเฮาเป็นคนลาวอยู่ในประเทศลาวเฮาเปิดมันก็ยังบ่ได้ง่ายบ่ได้ง่ายปานนั้นบ่บ่บ่แม่นว่าหนึ่งชั่วโมงเราได้แล้วก็แต่ว่าประเทศใดประเทศนั้นก็มันก็บ่ใช้เอกสารหลายแต่ว่าอันนี้เป็นคนต่างประเทศเนาะแต่ว่าอยากได้บัญชีของไทยอยากเปิดบัญชีอยู่ประเทศไทยนะมันต้องใช้เวลาโดนเนาะใช้เอกสารหลายอย่างเนาะเท่าที่ติ้งอ่าฮู้มาทุกคนเดี๋ยวอันเดี๋ยวติ้งมีคลิปเนาะเราออกมายืนยันเลยว่าอ่าเราเปิดได้หั่นนะเราเฮ็ดอยู่ไสเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนำกัน
ข้อยมาถามแบงก์ให้แล้ว เปิดได้นะ พวกเจ้าก็ซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพก็เปิดได้ปกติเนาะ มาเลยสาขา ทุกๆสาขา แต่ว่าตอนนี้ซ้อนำมาสาขาโลตัสอุดร เปิดได้สา มื้อนี้จะมาเว้าเกี่ยวกับว่าคนลาวที่บ่มีวีซ่าบ่มี Work Permit บ่มี เอ็ม โอ ยู แต่อยากได้บัตรเครดิตอยู่ไทยต้องเฮ็ดจั่งใด อันนี้ซ้อน้ำก็ขอมาบอกก่อนเลยว่าซ้อน้ำเป็นคนลาวแต่บ่ได้อยู่ไทยซ้อน้ำอาศัยอยู่ที่ประเทศมาเลเซียเนาะเดี๋ยวนี้เนาะอาศัยอยู่มาเลเซียได้ประมาณเก้าเดือนแล้วแหละ แต่ซ้อน้ำหากะอ่าเข้ามาเฮ็ดบัตรเครดิตอยู่ไทยหากะอนุมัติ ในวันที่อ่าเดือนเก้าเนาะก็คือกันยาวันที่สามสิบนี้แล้วอันนี้ก็บินมาเอาบัตรเครดิตจำเป็นต้องมีวีซ่าบ่จำเป็นต้องมี Work Permit บ่จำเป็นต้องมี เอ็ม โอ ยู คนลาวก็สามารถเปิดบัตรเครดิตไทยได้ง่ายๆ หนึ่ง มีพาสปอร์ต สอง มีบัตรประจำตัวบัตรสีเขียว หรือจะเอาใบขับขี่แทนก็ได้ และอันที่สามต้องเอาเงินสดมา อันที่สี่ต้องมีที่อยู่อยู่ไทยเพื่อที่จะให้แบงก์ส่งบัตรเครดิตมาให้เฮา เอาที่อยู่อยู่ไสก็ได้หมู่คู่หรือคนรู้จักอยู่ไสก็ได้ที่เฮาไว้ใจ เพราะว่าในเมื่อแบงก์อนุมัติแล้วเนาะแบงก์จะส่งบัตรเครดิตมาให้เฮาตามหลัง หลังจากอนุมัติแล้วประมาณ สิบสี่ มื้อหรือว่า สามสิบ มื้อแล้วแต่เนาะ อันที่ห้าจะต้องมีมีเบอร์ไทยที่ติดต่อได้ ง่ายๆเลยเฮาเปิดเบอร์ไทยแล้วเฮาบ่ได้อยู่ไทยเฮากลับไปอยู่ลาวเนาะเฮาเปิด roaming data เปิดไว้เลย เปิดไว้เพื่อที่จะให้แบงก์โทรมาบอกเฮาว่าอ่าบัตรเจ้าอนุมัติแล้วเด้อเดี๋ยวเฮาจะส่งอ่าบัตรเครดิตไปให้เด้อประมาณนี้
ตามที่เรารีวิวมาอยู่คลิปเนาะ อันนี้ติ้งบ่ได้เว้านอกเลยเนาะเว้าตามคลิปที่เราเอาลงให้เลยหั้นนะอันแต่ว่าถามหลายคนเลยทุกคน ถ้าติ้งเห็นคลิปตัวนี้แล้วติ้งก็ยังคิดอยู่เนาะว่ามันมันจะง่ายปานนี้บ่หั้นนะเนาะติ้งก็ถามมัน อ่าเอื้อยเนาะรุ่นเอื้อยที่ว่าอ่าเป็นพี่น้องเดียวกันเนาะเพิ่นไปอาศัยอยู่ประเทศไทยหั้นนะเพิ่นได้แต่งงานกับคนไทยเนาะแล้วก็มีครอบครัวมีลูกสองสามคนแล้วทุกคนเนาะเพิ่นอาศัยอยู่เพิ่นก็สิปลายกว่าปีแล้วหั้นนะแล้วติ้งก็โทรไปถามเนาะโทรไปถามพวกของลาวที่ว่าเป็นคนไทยอะนะว่ามีแต่เพียงพาสปอร์ตกับบัตรประชาชนเท่านั้นบ่ที่ว่าสามารถเปิดบัญชีอยู่ไทยได้หั้นนะเพราะว่าติ้งก็อยากเปิดเนาะทุกคนเนาะลาวว่ามันบ่ได้เนาะอันคือคนลาวเฮานี่อยากเปิดหั้นนะหรือว่าคนต่างชาติเนาะอยากเปิดหั้นนะหนึ่งต้องมีพาสปอร์ตต้องมีอยู่แล้วเนาะสองแม่นต้องมีบัตรอ่ามุบเนาะเบอร์บัตร เอ็ม โอ ยู ทุกคนแล้วก็สามมาแม่นอ่า work permit เนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นบัตรอ่าอนุญาตเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะต้องมีสามอันหรือว่า ประมาณนี้เนาะเพิ่นมาเนาะอันต้อง จึงจะเปิดได้หั้นนะทุกคนเนาะแล้วก็ต้องมีนายจ้างหรือว่ายั่งยืนเนาะรับประกันค้ำประกันให้อะนะเวลาเปิดเขาเจ้าก็จะถามเนาะว่าเจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่ประเทศไทยเจ้าเปิดบัญชีแม่นอ่าในการแบบหยังหั้นนะ เราคิดอยู่เนาะมันบ่ง่ายปานนี้ดอกถ้าว่าจะเปิดบัญชีอยู่ประเทศไทยนะคันถ้ามันเปิดง่ายปานนี้หั้นนะบัญชีมาอยู่ประเทศไทยโหว่าเต็มเลยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าในการเข่งต้องเคร่งครัดเนาะต้องเข้มงวดหั้นนะถ้าว่าจะได้บัญชีของประเทศใดหนึ่งหั้นเนาะมันบ่สามารถจะว่าเปิดง่ายๆเนาะคือตัวอย่างตัวอย่างพนักงานอ่าอยู่ห้องการติ้งเนาะคือฟิลิปปินส์แล้วก็อินเดียทุกคนเนาะแล้วก็เกาหลี แล้วก็จีนเนาะติ้งมีครบหมดเนาะพนักงานอยู่ห้องการติ้งซึ่งติ้งก็เป็นคนเฮ็ดเอกสารให้เขาเจ้าเนาะเพราะว่ารับหน้าที่เรียนเอกสารให้เขาเจ้าหั้นนะตัวนี้แม่นอ่าต้องมีบัตรที่เปิดบัญชีอยู่ลาวเนาะอยู่นี่แม่นมันจะมีอ่าต้องมีบัตรพาสต้องมีพาสปอร์ตแล้วก็บัตรพักเซาบัตรแรงงานแล้วก็ให้อันนายจ้างเนาะค้ำประกันแล้วจึงสามารถเปิดบัญชีได้ได้ทุกคนเนาะอันนี้อยู่ไทยก็แตกต่างกันไปหนึ่งเนาะจะมีบัตรอ่า work permit ตัวนี้แม่นเป็นบัตรอ่าอนุญาตเฮ็ดเวียกเนาะทุกคนเนาะแล้วก็บัตรอ่า เอ็ม โอ ยู เนาะทุกคนเนาะจึงสามารถเปิดได้บ่แม่นว่าของเล่นๆเนาะบางคนก็เว้าว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเอกสารครบถ้วนปานนั้นยังเปิดยากเนาะทุกคนเนาะมันบ่มีทางดอกว่าธนาคารเขาเจ้าจะให้เปิดง่ายๆแบบนี้เนาะมันบ่มีทางอันนี้แม่นเรื่องเก่าแล้วไปนี่ก็เรื่องใหม่ต่อมาทุกคนเนาะ จึงว่าอ่าให้มีสติเนาะบ่ต้องไปลงเชื่อถ้าว่าผู้ใดอยากลองก็สามารถไปลองได้เนาะคิดว่าลาวเว้าแล้วมันแม่นความจริงมันเปิดได้นะก็สามารถไปลองได้แต่ แต่ติ้งได้ส่งคลิปให้อาย ผู้หนึ่งเนาะอยู่ไทยอยู่ประเทศไทยแหละอ่าเพิ่น ว่าจังไดทุกคนเพิ่นก็เป็นอันน้องของสามีของเอื้อยติ้งเนาะที่ว่าเป็นพี่น้องเดียวกันเพิ่นไปอาศัยนะเพิ่นบอกว่า มันบ่แม่นเปิดบัญชีดอกเพิ่นว่าอันตามที่เบิ่งคลิปนี้อาจจะแม่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดประกันชีวิตเนาะทุกคนเนาะไปไปเฮ็ดประกันชีวิตแล้วก็พร้อมเฮ็ดบัตรเครดิตพร้อมหั้นนะเนาะแล้วก็อันนี้บ่แม่นเปิดบัญชีเงินฝากทั่วไปฝากถอนหั้นนะ แต่ว่าอยู่ในคลิปของเราหั้นเราใส่เงินอยู่บัญชีหั้นน่ะเนาะบัญชีไทยที่เราเปิดหั้นน่ะ สามแสน บาทเนาะเรามีคะแนนอยู่หั้นมีคะแนนอยู่หั้นสามสิบมีคะแนนอยู่ในบัตรหั้นแหละสามสิบแล้วคะแนนตัวสามสิบนี้สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินเนาะได้อยู่ สามหมื่น เนาะสามารถอ่า ไปซื้อเครื่องอยู่ในห้างประเทศไทยหั้นนะสามารถอ่าเอาบัตรตัวนั้นใช้ได้หั้นนะเนาะเท่าที่เพิ่นเว้าอยู่ในคลิปเนาะทุกคนเนาะ อืม อันนี้ติ้งก็ต้องขออ่าความรู้จากพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็จาก เอฟ ที ฝั่งไทยเนาะว่าอ่าสิ่งที่ลาวเว้ามานี่มันถูกบ่หรือว่าสิ่งที่ติ้งฮู้มามันผิดบ่เนาะทุกคนเนาะก็ช่วยแนะนำแหน่ติ้งอยากฮู้ว่าเปิดบัญชีอยู่ประเทศไทยแท้ๆหั้นนะถ้าว่าเป็นคนต่างชาตินะต้องมีบัตรหยังบ่แม่นว่า บ่แม่น บ่แม่นอ่าบ่มีนายจ้างเนาะบ่มีคนค้ำประกันแล้วจะเปิดได้เนาะอยากฮู้ว่ามันเปิดได้เพราะว่าตัวนี้ติ้งก็อยากเปิดคือกันเนาะบัญชีอ่าเงินบาทเนาะเพราะว่า อ่าแล้วบางคนก็ว่า อ่าเปิดได้แต่ว่าอยู่อยู่เวียงจันทน์เนาะแม่นอันนั้นตัวนั้นมันแม่นสาขาหนึ่งต่างหากเนาะอันนั้นเปิดอยู่หั้นใดแต่ว่าถ้าจะไปเปิดอยู่ไทยเนี่ยมันเปิดบ่ได้เนาะมันต้องมีหลายขั้นตอนแล้วก็ต้องมีเอกสารหลายอันยั่งยืนหั้นนะทุกคนเนาะ บ่แม่นว่าบ่สามบ่สี่เปิดได้เลยเนาะทุกคนเนาะอันนี้ถ้าว่าผู้ใดมีความรู้ด้านเรื่องนี้ก็เม่นมาบอกเลยเนาะติ้งก็อยากรู้เนาะว่าข้อมูลอ่าในการเฮ็ดบัตรนี่มันแม่นจั่งใดแท้หั้นนะ เนาะว่ามันถูกหรือว่ามันผิดมามันตามที่ อ่า ซอซอน้ำที่เพิ่นว่าบ่เนาะเพราะว่าเพิ่นเอ่ยชื่อเพิ่นมันว่าซอน้ำเนาะคลิปนี้ติ้งก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะคนเนาะเอาไว้พบกันในคลิปหน้าเนาะว่าจะเป็นคลิปใดก็รอติดตามรับชมกันแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้ติ้งเดเนาะว่าจะเปิดบัญชีอยู่ประเทศไทยคือเป็นคนต่างชาติเนาะต้องมีเอกสารอย่างใดจึงจะเปิดได้เนาะแล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณเท่าใดอ่าจักชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงคือลาวเว้าเทียบ่หั้นเนาะอยากฮู้คือกันเนาะช่วยเมนบอกติ้งเดเนาะอันนี้คือความรู้ใหม่เนาะคนเนาะอันนี้คือเขาเป็นคนต่างชาติเขาก็อยากฮู้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็ฝากเด้อฝากคลิปเด้อเนาะคนเนาะเอาไว้พบกันในคลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ติ้งเด้แล้วก็อ่าขอขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของติ้งตลอดเนาะทุกคนเนาะ กราบสบายดี